สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะเรื่องไกปืนนะว่าไกปืนหนังสติ๊กเนี่ยมันจะมีกี่แบบบ้างนะครับโดยปกติแล้วนะฮะรุ่นแรกๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่ เป็นไกน่าจะเป็นพวกงานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เกรดดีสุดก็น่าจะเป็นพวกผสมหน่อยนะครับน้ำหนักก็จะดีขึ้น หน้าตามจะเหมือนๆกันพี่แต่ว่าน้ำหนักมันจะต่างกันนะครับลองดูคลิปนี้น่าสนใจนะพี่ถ้าดูแล้วก็ลองดูนิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นตัวไกปืนสแตนเลสเกรดที่มันดีที่สุดนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ น่าจะมีตัวที่ดีกว่านี้ก็จะเป็นเซตนี้นะพี่ พอดีไกปืนตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเข้ามาถึงผมมือผมก็จะเป็นวันที่8เดือน11นะครับอันนี้ถ่ายสดเลยนะครับ เป็นตัวนี้ นะฮะ เดี๋ยวไปดูเรื่องคุณภาพเรื่องน้ำหนักแล้วก็ผมจะวัดดูหลายๆอย่างเอาเท่าที่ผมพอจะรู้แล้วเรื่องแม่เหล็กเรื่องแรงต่างแล้วก็เรื่องกิโลนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวเบานะครับลองดูนะฮะ จะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ เปิดก่อน โอเคนะฮะ ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้อยู่ที่69กรัมนะครับก็ประมาณไม่ถึงขีดแล้วกันพี่นะครับ1กิโลมี10ขีดตัวนี้ไม่ถึงขีดมีอยู่ที่69นะครับ ตัวแรกอยู่ที่69นะครับตัวที่2นะครับตัวนี้น่าจะเป็นงานเกรดที่ผมใช้อยู่นะครับปึ๊บตัวนี้ อยู่ที่1ขีดนะฮะขีดกว่า116กรัมนะครับก็ถือว่ายิงดีนะปกติผมรีวิวก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ท็อปขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะใช้เป็นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้กับเป็นพวกงานไม้พยุงไม้มะลิอะไรต่างๆก็จะ ประมาณนี้ อยู่ที่ 1.9.2 นะครับก็น้ำหนักอันนี้อยู่ที่ ไม่ถึงขีดนะครับน้ำหนักตัวนี้ก็จะมากกว่าประมาณ3เท่ากว่านะครับพูดถึงว่าต่างกันนะครับ พอมาถึงตัวนี้ปุ๊บนะครับ 1.9 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ตัวที่ผมใช้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็มาดูตัวใหม่รุ่นนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เพิ่งแกะนะครับพี่เอามาวัดพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1.8 กว่านะครับ น้ำหนักจะเบากว่าตัวนี้นิดนึงนะครับแต่หนักกว่าตัวนี้นะครับ อย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะฮะผมก็เลยจะลองมาวัดดูเรื่องว่ามันจะติดกันไหมไม่รู้จะเกี่ยวเนื่องอะไรมันฮะ ตัวนี้ยังติดอยู่นะครับน่าเป็นผสมเหล็กอยู่นะครับตัวนี้นะฮะส่วนตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ไม่มีติดนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวสแตนเลสล้วนๆนะครับส่วนตัวนี้นะฮะ เนี่ยตัวนี้ยังติดยังดึงไม่ออกเลยนะอันนี้ยังมีผสมติดอยู่นะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะมีมั้ง ตัวนี้เป็นพวกงานอลูมิเนียมไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะฮะตัวถ้าเกิดจะดูเรื่องไกปืนนะครับผมก็คงจะคุยได้เท่านี้แต่โดยรวมไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้าเกิดในราคานี้เรายิงเท่านี้นะครับไม่มีปัญหานะครับมันก็เขาออกแบบมาทนอยู่แล้วเรื่องแรงรับขนาดนี้นะครับบางคนเขาไปแปลงแบบใส่ยางอะไรมากมายกว่าที่ผมจะทำอีกนะครับมันก็คุณพี่อาจจะต้องอัพไกขึ้นไปหน่อยนะครับ ก็เป็นตัวนี้ตัวเบาๆนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มันจะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสัก 6.8 นะครับ ผมเคยเอามานานแล้วพอดีเหลือตัวหนึ่งก็เลยเอามาวัดดูนะครับเนี่ยฮะตัวไกปืน ตัวนี้ก็ถือว่าโอนะครับขีดกว่านะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวสแตนเลสหน่อยนะครับ อยู่ที่ 1.9 แล้วก็มาตัวนี้อยู่ที่ 1.8 กว่านะครับ ตัวนี้แม่เหล็กดูไม่ติดนะก็ถือว่าโอนะ เสร็จแล้วการใช้งานนะครับเป็นไงบ้างนะครับ เนี่ยตัวชื่อยี่ห้อกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอกล้องมันซูมดีจังนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะ จับไหม ตัวกล้องมันก็ซูมดีจังมันไม่ซูมมือผม <laughs> เดี๋ยวให้มันกลับมาก่อนเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ กลับมาหน่อย โอเคเดี๋ยวจะตาลายเดี๋ยวไปดูข้อมูลต่างๆส่วนเรื่องการใช้งานยังไงเดี๋ยวผมจะ test อีกทีหนึ่งนะครับตัว R แล้วก็ ระยะทางอะไรต่างๆนะครับ น่าจะดูยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวว่าจะยิงลูกได้ประมาณกี่มิลเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงแต่อันนี้พูดถึงเรื่องความคงทนกันนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องไกปืนมัน ดูด้านในไป นะครับ กำลังแพ็คนะครับช่วงนี้ผมถ่ายทำมันยังอยู่9 โมงเช้ายังเช้าอยู่นะฮะ ลูกค้ารอด้วยผมส่งทุกวันนะครับแทบจะไม่มีวันหยุดเลยนะครับหยุดไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าจะทวงอันนี้จะเป็นพวกงานเรื่องยางนะครับ ยางจะเป็นยางขนาด5 มิลนะครับ10แรงดึง10เส้นก็จะเป็นชุดนี้ตัวยางก็นะครับมีทั้งตัวสั้นตัวยาว ตัวกล่องนะครับทรงจริงพี่ตัวกล่องนะครับบททรงที่สั่งไม่อย่างกล่องนะฮะเนี่ยตัวกล่อง ไปดูในบ้านไป ถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่8นะครับเมื่อคืนผมรีวิวไว้ผมเขียนไว้แล้วกันเอาเป็นเบอร์โทรนี่แหละนะวันที่8เดือน11นะครับ0650979599นะครับ โอเคนะฮะแคปหน้าจอเอาเดี๋ยวเบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านล่างให้ ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยเขาจะมีลูกให้กับกระปุก1กระปุกแล้วก็จะมียางแบบนี้มียางอะไรให้อีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมียางที่ติดในตัวปืนนะครับเนี่ยตัวนี้เขากำลังประกอบกันอยู่ไปดูกันไป อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับประมาณนี้ ข้อดีในเพจในกลุ่มผมคือคุณพี่สั่งปุ๊บเขาส่งเลยนะครับ ถ้าส่งไม่ทันก็แสดงคุณพี่สั่งมาช้าหน่อยนะฮะอาจจะสั่งข้ามสำเงือกต้องส่งวันถัดไป มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้โปรตัวที่ขายดีสุดเลยก็จะเป็นตัวแบบนี้ตัวแก่นที่มันไม่เต็มนะครับมันก็จะอาจจะมีกระพี้ไปด้านหนึ่งแบบนี้นะครับไม่มีผลนะครับเพราะว่าลงแลกเกอร์ลงยูนิเทนให้เรียบร้อยนะครับปกหม้อไม่กิน ช่วงชัก70เซนวัดจากตรงหัวไกแล้วก็ไปที่ง่ามตรงนี้นะครับง่ามทำ safe กันลั่นนะฮะตัวนี้ผมโปร 1,300นะครับ ถูกสุดในเมืองไทยที่ทำได้พี่แล้วก็เป็นค่ายเดียวที่ทำตั้งแต่แรกนะครับทำก่อนชาวบ้านเลยนะครับน่าจะเป็นปีที่6แล้วนะครับทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ ติดขากล้องให้เรียบร้อยนะครับก็ลงตัวดีนะพี่ลูกค้าชื่นชมเยอะนะครับลูกค้าที่สั่งไปแล้วก็ซื้อเพิ่มเติมกันเยอะมากมีตัวนี้ 1,300นะครับกำคอล่องนิ้ว แล้วก็มีตัวนี้ถ้าจะเอาเป็นตัว 1,300นะครับตัวนี้มีอยู่ 4-5 ตัวนะครับ พอดีมันเป็นปืนยิงปลาเก่านะครับก็เหลือก็เลยมาทำเป็นทรงนิ้วสอดเปิดตานะครับเขาเรียกว่าเป็นทรงนิ้วสอดก็แปลกดี 1,300 โอ้ยอย่าไปคิดอย่างไรนะฮะเสร็จแล้วมีตัว 1,500 ด้านนี้ครับ มีกำคอล่องนิ้วทรงเดียวกันใช้เครื่อง CNC ทำหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าแก่นมันไม่เหมือนกันคุณพี่จะเอาสวยหน่อยนะฮะพออัพได้ก็ใช้ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,500 นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 1,500 ครับ มีทรงมือสอดนะครับ ประมาณนี้ มีทรงมือสอดแบบนี้นะครับ ไม้ประดู่ ช่วงชัก70เซนยาวโดยรวมก็อยู่ประมาณเมตร 10น้ำหนักก็ประมาณ2กิโลกรัมโดยเฉลี่ยนะครับตัวถูกๆตัวใหม่เลยก็จะเป็นทรงนี้นะครับ คุณพี่แคปหน้าจอเอาเดอร์นะฮะหรือว่าจะทักมาทางไลน์เป็นทรงนี้นะครับแบบนี้ มีทรงมือสอดทรงนี้ติดกล้องไม่ได้นะครับเหมาะกับยิงด้วยตาเปล่าเหมือนที่ผมยิงเอานะครับก็ 1,100 เองพี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ 1,100 ทรงนี้แล้วก็มีทรงนี้มันทรงอีหยัง นะครับเรียกไม่ถูกไม่มีชื่อ <laughs> นะครับ ผู้ใดเราคนออกแบบมา มีทรงมือสอดแบบนี้นะครับไม้ประดู่นะฮะ 1,100 นะครับ มันยิงเหมือนกันพี่อยู่ที่ลูกค้าว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะฮะเอาพอยิงได้แล้วก็มีทรงกำคอแบบนี้ครับ ติดครอบไกเป็นตัวสแตนเลสไม่รู้ว่ารูอะไรเขาทำเป็นปืนยิงปลาเก่านะครับก็เลยเอามาโละทำปรากฏว่าก็ยิงได้แล้วกันถูกดีนะครับ 1,100 นะครับ ส่วนพวกนี้ก็โอ้งานเยอะพี่เดี๋ยวเขาก็ประกอบคนประกอบคนส่งก็ทำไปเรื่อยๆนะครับพวกนี้ก็ราคาก็คืออยู่ตัว 1,500 ติดกล้อง red dot ติดเลเซอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับตัวกล้อง500เลเซอร์500นะฮะ เนี่ยตัวชุดเขา ไปดูตัวสต็อกกัน ตัวนี้เป็นตัวพันท้ายนะครับ เยอะอยู่นะครับน่าจะประมาณ300ท้ายอยู่นะครับเป็นตัวพวกงานกำคออะไรต่างๆที่จะเป็นด้านนี้นะฮะ รอช่างเขาประกอบกันอยู่นะครับด้านนี้ ไปดูงานไป แล้วก็มีด้านนี้นะฮะอันนี้เป็นพวกงานทรงมือสอดนะครับไปดูด้านหน้า ปึ๊บ แล้วก็มีพวกงานขากล้องอะไรต่างๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยพี่ฝากกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าอาจจะเวลาผมไลฟ์สดเวลาทำโปรโมชั่นต่างๆคุณพี่จะได้รับรู้ด้วยนะฮะแล้วก็ เผื่อทันกันนะครับพี่ เนี่ยฮะเบอร์โทรเบอร์นี้ นะครับ 0650979599 นะครับ วันนี้ไม่ได้ยิงให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวไปดูที่เขาทำสีไปหน้าบ้านนะครับ อยู่ใน YouTube ก็ถือว่า คนติดตามเยอะที่สุดนะครับเกี่ยวกับพวกงานปืนหนังสติ๊กนะครับก็ประมาณ 250,000 260,000 ได้มั้งนะครับ ส่งจริงวัตสั่งพี่ ถ้าเป็นโอนผมจะฟรีค่าส่งนะครับถ้าปลายทางมีบวก200นะครับอย่างเช่นตัว 1,300 ก็เป็น 1,300 เลยโอนนะครับเนี่ยชุดนี้ก็ลงสีอยู่ ที่เห็นนี่น่าจะเป็นตัว 1,300 นะครับ ตัวนี้ตัว 1,300 ตัวนี้เป็นตัวแก่นสวยเนี่ยเขาคัดออกมานะ 1,500 นะครับ แสบตาพี่น้อง แดดแห้งๆ นี่แหละเหมาะกับลงสีด้วยนะครับ ดูตัวอย่างกันไม่รู้แห้งหรือยังนะครับ ตัวนี้ก็คือ 1,500 พร้อมใช้นะครับ ติดไกปืนติด ขากล้องให้นะครับ มียางให้2ชุดด้วยพี่ ทั้งง่ามด้วยอุปกรณ์เนี่ยโอ้อย่าไปทำเองพี่ นะครับเฉพาะพันท้ายพี่ก็วิ่งเป็นพันแล้วนะครับ ยุ่งยาก หาเวลาไปกอดเมียผมนะมีชุดนี้โอเคเรียบร้อยพี่ ขอบพระคุณครับนะฮะล่ำลาแล้วประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็ทำงานต่อนะครับ